ถ้าทุกวันนี้คุณยังนั่งดู Netflix หายใจทิ้ง ยังสไลด์มือถือไปเรื่อยๆ แบบไม่มีเป้าหมาย คนพวกนี้ถ้าต้องการ work life balance อ่ะ มันสำหรับ loser เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า life อ่ะ มันแค่บอกว่า จะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ยาวแค่ไหน แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณภาพของชีวิตนั่นคือการ live ถ้าอยากจะ live มันต้องสนใจ health สนใจสุขภาพ แล้วคุณจึงจะทำหน้าที่ได้ จึงจะดูแลครอบครัวได้ แต่ถ้าแค่ health ตัวเองอ่ะยังรับผิดชอบไม่ได้ แล้วก็มาบอกอยากได้ work life balance อยากดูแลครอบครัว ตัวเองดูแลไม่ได้ คิดจะไปดูแลคนอื่น อย่าเพ้อเจ้อไป แป้มสวัสดีครับ FITWHEY Fans นะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ เวลาก็ประมาณสัก 8 โมงได้นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปเรียนนะครับ พอไปเรียนเสร็จนะครับ ผมก็จะมีไปดูน้องแองเจิลนะครับโชว์นะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์ครับ เป็นวันของตัวเองด้วย แล้วก็เป็นวันของ Family ด้วยในวันเดียวกันครับ ผมเนี่ยนะครับก็จะได้ยินคลิปในช่วงนี้ที่ออกมาเยอะนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ work life balance นะครับ ก็คือการ balance ชีวิตการทำงานแล้วก็ความสุขโดยรวมๆนะครับ โดยที่ฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น พวกเขาเรียกว่าผมเรียกว่าฝั่งสุดโต่งกันแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นฝั่งที่ บ้างานนะครับเขาก็จะwork นะครับ 24/7 นะครับ365 คือแบบทั้งวันนะครับ always on นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมอาจจะเรียกว่าในเชิงปรัชญาก็เรียกว่าสุขนิยมก็ได้นะครับ ก็คือ work ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ได้ใช้ชีวิตให้ได้ balance นะครับ ก็ทุนนิยมไม่ใช่ทุกอย่างสำหรับเขานะครับ เขาก็จะเป็นลักษณะว่าสุขนิยมมากกว่า ฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ฝ่าย คือผมว่าในเรื่องของ balance ตรงเนี้ยจริง ๆ แล้วอ่ะ deep deep เลยเนี่ย ผมว่ามันอยู่ที่ personality นะ มันอยู่ที่บุคลิก แล้วก็อยู่ที่character นะครับ ถ้า เป็นแบบผมอย่างเงี้ย ผมก็จะ ไม่ชอบที่จะอยู่ในกรอบ แล้วก็ไม่ชอบที่จะอยู่ใน กติกาเนอะ ฉะนั้นเนี่ย สมมุติว่าผมชอบอะไรปุ๊บ ผมก็จะทุ่มสุดตัวให้กับทางนั้นทางเดียวอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วบังเอิญบังเอิญนะครับ มันดันเป็นเรื่องของการทำงานนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ผมทุ่มเทให้กับ การทำงานอย่างเงี้ยมันก็ มาจาก personality ของผมไม่ได้มาจาก การเลือกคืออย่างนี้ก่อน ตอนเรียนเนี่ยผมเป็นคนไม่มีวินัย ผมอยากเรียนคาบไหน ผมก็จะเข้าเฉพาะคาบนั้นเลย วิชาอื่นผมปล่อยตกเลยครับ ปล่อยตกแบบปล่อยตกจริง ๆ คือเดินถือหนังสือคณิตแล้วก็ไปห้องสมุด เพราะตอนนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็ทำแต่คณิตอย่างเดียว มันก็มีความสุขอยู่กับตรงนั้นนะครับ บังเอิญที่ผมบอกว่ามันแค่โชคดีไงว่าไอ้สิ่งที่ไปเสพติดหรือมีความสุขณตอนนั้น มันเป็นเรื่องของการเรียนคณิต และแค่มีอยู่ช่วงหนึ่งมันเป็นเรื่องของการทำงาน ผมคิดว่ามันมาจาก ส่วนแรกคือ ผมว่ามันเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบได้ง่าย เราก็จะรู้จักตัวเราใช่ไหมว่าชีวิตของเราตอนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย นะครับแล้วเราก็เกิดการเปรียบเทียบที่เยอะ ก็คือเราก็ไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาอยู่ใน Facebook ที่เขาอยู่ใน Instagram คราวนี้ว่าอัลกอริทึมของพวกนี้ยิ่งเราไป engage กับภาพไหนมากเนี่ย นะครับหรือเราไป ดูภาพไหนนานเนี่ยนะครับ เขาก็จะโชว์นั้นขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าเราเข้าไปส่องชีวิตคนที่เขาไปเที่ยวนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคนไปเที่ยวก็จะเต็มหน้าฟีดเรา แล้วเราก็จะสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมคนอื่นเขาได้เที่ยว ทำไมมีแต่เราคนเดียว ที่ต้องทำงานนะครับมันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบพอเกิดการเปรียบเทียบปุ๊บมันก็ เกิดความกดดันนะครับที่ว่าทำไมไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ครับอันนี้คือข้อแรกนะแล้วก็ข้อ2เนี่ยคือผมคิดว่า ข้อมูลมันเยอะ คือเราเข้าสู่ยุค information age แบบขั้นพีคสุดเลยนะครับคราวนี้ว่าพอมันดีฟทุกเรื่องนะแม้กระทั่งเรื่องข่าวอาชญากรรมเรื่องข่าวบ้านเมืองเงี้ยมันดีฟมากเลย นะครับมีกฎหมายมีข้อบังคับมีอะไรออกมาละเอียดมากนะครับ มันทำให้หัวเราอะมัน overload ด้วย information มากตลอดเวลาฉะนั้นเหมือนสมองมันถูกใช้งานหนักนะครับ แล้วก็attention span นะคือความสนใจในอะไรก็ตามมันน้อยลง ผมว่าพวกนี้มันทำให้มันเกิดภาวะที่ว่า คือเหมือนเราเหนื่อยครับสมองมันเหนื่อยมันไม่ได้พักนะครับ แล้วพอกลับไปผสมกับข้อแรกที่เล่าตะกี้เนี่ยไอ้เรื่องเปรียบเทียบตัวเองเนี่ยมันก็เลยเกิดคำว่าตัว burn out ได้ง่ายตอนนี้นะครับผมถึงมหาลัยของผมแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าวันอาทิตย์ทั้งวันนะครับนอกจากที่ผมจะไปเรียนแล้วนะครับเรียนเสร็จแล้ว จะไปทำอะไรกันตามไปดูครับ
นี่ค่ะน้องแองเจิลนะคะมาโชว์ Aerial Hoop นะคะ Aerial Hoop ก็เป็น คล้ายๆกับจิมนาสติกบวกกับ art นะคะ น้องแองเจิลค่ะ สวัสดีค่ะกล้องค่ะ วันนี้หนูมาทำอะไรคะ หนูมาทำอะไรคะ วันนี้เราจะทำคลิปกันไง อันนี้เป็นวิดีโอค่ะ ไหนบอกซิหนูมาทำอะไรคะวันนี้ ตีลังกาโชว์ เต้นด้วยไหมคะ แล้วหนูเป็นอะไรคะ Little อะไรคะ ให้ทาย Little Pony ใช่ไหม ไหนลองยืนขึ้นหมุนตัวหน่อย Little Pony ค่ะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวคอยติดตามดูกันนะคะว่าโชว์จะเป็นยังไงก็ถือว่ามันเป็นกีฬาอีกแบบหนึ่งเนาะที่ สำหรับแม่นะก็ ท้าทายดีเหมือนกัน แต่ก็เล่นเป็นเพื่อนลูก เพราะว่าโดยปกติอ่ะปุ้มก็จะเล่นเวทเป็นประจำอยู่แล้ว อันนี้ก็เหมือนแบบ หากีฬาหรือว่ากิจกรรมอื่นๆ เพิ่มเติมนอกจากเวทอะนะคะ ก็โอเคมันเหมือนกับว่ามันได้ใช้กล้ามเนื้อ ในมัดอื่นที่เราไม่ได้ใช้เวลาที่เราเล่นเวทมันจะแค่เหมือนกับ อาศัยแรงใช่ไหมคะจาก A ไป B เนาะยกให้ได้หนักๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายิมนาสติกมันจะเป็นเหมือน ความอ่อนช้อยตัวอ่อนอะไรเงี้ยคือจุดเริ่มต้นที่ปุ้มมาเรียนเนี่ยเพราะว่าจริงๆอะ เหมือนกับรู้สึกเมื่อยเนาะรู้สึกเราตัวแข็งเพราะว่าเราเล่นเวทมาตลอดแล้วก็ตอนนั้นเหมือนเพิ่งคลอดเขาก็ อุ้มเขาเยอะแล้วก็ลักษณะว่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรม ก็เลยอยากจะเหมือนยืดเหยียดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้ตัวมันคลายมันอ่อนขึ้นก็เลยลองมาเลือกเล่นกีฬายิมนาสติกดูก็ดีนะคะก็ตัวก็อ่อนขึ้นมันก็เป็นกีฬาที่ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะก็ต้องเล่นให้ถูกหลักเหมือนกับเล่นเวทนั่นแหละเนาะไม่งั้นก็อาจจะบาดเจ็บได้
วันนี้พร้อมแค่ไหนครับ
พร้อมแค่ไหนก็ จริงๆเป็นโชว์แรกนะที่ไม่ค่อยตื่นเต้นเพราะว่ารู้สึกว่าโฟกัสไปอยู่ที่ลูกไงต้องดูลูก แล้วก็เหมือนกับ ดูลูก ทุกๆอย่างให้เขาพร้อมแล้วก็เหมือนไม่กล้าทิ้งเขาอยู่คนเดียวกลัวเขาร้องไห้มันก็เลยเหมือนไปโฟกัสที่ลูกก็เลยณตอนนี้นะยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่เดี๋ยวเวลาใกล้โชว์จริงๆก็อาจจะตื่นเต้นก็ได้เดี๋ยวก็ดูอีกทีนึงแต่ก็คิดว่ามันก็เป็นกิจกรรมหนึ่งเนาะที่เราได้ร่วมทำกับลูกคิดว่าทำให้มันดีที่สุดอะแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเขา เพราะว่าจุดประสงค์หลักที่เราโชว์ในครั้งนี้ก็คือ เราอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกให้เขาแบบ ให้เขารู้สึกว่าเขากล้าแสดงออกแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นโชว์ที่ค่อนข้างจะ ใหญ่นิดนึงอะสำหรับเขาโชว์แรกไงเขาก็อาจจะรู้สึกไม่เดียวดายเพราะว่ามีเราโชว์อยู่ด้วย จริงๆก็ทำเพื่อลูกอะ เดี๋ยวรอดูกัน
ครับนี่ก็ผมก็เพิ่งเรียนเสร็จนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมา แวะกินข้าวนิดนึงนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะต้องรีบไป พบนะครับนางฟ้าของผมสององค์ ซึ่งก็คือ ภรรยาผมคุณปุ้มแล้วก็แองเจิลนะครับผมก็คือวันนี้เขาทั้งสองคนนะครับมีการแสดงนะครับผมเกี่ยวกับยิมนาสติกลีลานะครับประมาณนี้ คราวนี้ว่าผมก็เลย merge งานกับ อาจจะเรียกว่า Family เข้าด้วยกันเลยนะครับก็คือว่า ทางคุณปุ้มเองเนี่ยเขาก็รู้จักกับทางบาสมานานประมาณนึงละนะครับก็เลยขอเขาไปเปิดบูธนะครับเพื่อให้ คนที่มาจอยงานนะครับ ทั้งพ่อแม่แล้วก็ทั้งตัวเด็กที่เขาเล่นยิมนาสติกเองเนี่ยนะครับได้ลองชิมรสชาติเวย์ของเราตอนนี้นะครับที่อร่อยมากรส dark choc รสชาเขียวรสส้มรสนมเย็นนะครับเรียกว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนนะครับ เรื่องของ work life balance เนี่ยนะครับผมไม่มีนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้เชื่อในตรงคำศัพท์นี้ตรงๆด้วย เพราะผมไม่เคยมีนะครับ ของผมเนี่ยผมเชื่อในเรื่องของ work life integration อย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกของคลิปว่าผมมันเป็นคนไม่มีวินัย แล้วผมก็จะทำตามใจของผมที่ผมอยากทำอะไรนะตอนนั้นผมก็จะทำ ฉะนั้นทุกวันของผมเนี่ยมันก็เหมือนกับผมใช้ life ของผมอยู่แล้วนะครับ แต่แค่เพียงใช้ ผ่านการทำงานนะครับ มันจะแตกต่าง กับคนที่ เขาทำงานเก็บเงินนะครับ เพื่อที่จะเอาเงินนั้นไปเที่ยว แต่นะตอนนี้ที่ผม work เนี่ยผม enjoy กับ work มาก นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นพลังอย่างหนึ่งด้วย ว่าเราชอบในการทำงานมาก เราเรียกว่าเราเสพติดเลย เขาเรียกว่ามีความสุขกับมัน แล้วก็หมกมุ่นกับมันนะครับ คำว่า work life balance ในที่นี้คือการแบ่งเวลาถูกไหมแต่ผมก็ไม่เชื่อว่าในเวลาเดียวกันนาทีเดียวกันเนี้ยมันมีการแบ่ง work กับ life ตัดขาดออกจากกัน คือหั่นเป็นชิ้นออกจากกันได้อย่างชัดเจน ผมเชื่อว่าคนทั่วไปนะเวลาทำงานก็คิดถึง life ณเวลาที่มี life อยู่ก็คิดถึงงาน นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะบอกว่าเราสามารถที่จะแบ่ง ไอ้ตรงนี้ออกได้เนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นผมก็ต้องบอกว่าของผมมัน work is my life นะครับถ้าเอา work ออกไปจากชีวิตผม ชีวิตผมก็จะ มันก็จะไม่มี life เหลือนะครับ เพราะส่วนใหญ่ผมถูก occupy อยู่ด้วย work แบบเต็มใจนะครับ ฉะนั้นเนี่ยต่อให้มันไม่มี work ผมก็จะต้องไปสร้าง work อะไรบางอย่างขึ้นมานะครับ แต่ผมไม่ได้บ้างานและไม่ได้ขยันทำงาน นะครับ ผมย้ำตั้งแต่แรกว่าผมเป็นคนไม่มีวินัย ผมแค่ชอบที่จะทำงาน แต่ถ้าอะไรที่ผมไม่ชอบปุ๊บผมปัดทิ้งเลย100%สมมุติว่าวันหนึ่งทุ่มให้กับสิ่งที่ชอบ 10 ชั่วโมง เหลือเวลาอีก2 ผมก็เอามานั่งหายใจเล่น แต่ผมจะไม่ทำไอ้สิ่งที่เขากำหนดเป็นหน้าที่ ว่าต้องทำถูกไหม อันนี้มันเป็นข้อเสียนะ แต่บังเอิญ มันดันฟลุกมาเป็นข้อดี นะครับ บางคนชอบกินเหล้า นะครับ ของผมแค่ต่างกันเองก็คือดันชอบทำงาน บางคนชอบเที่ยว ผมแค่ ชอบทำงาน จริงๆแล้วนะครับ เรา มีความสุขอยู่กับสิ่งที่ทำ มันก็ คงไม่เรียกว่า work มั้งนะครับ ผมก็เลยมองว่า ถ้าจะบอกว่า work is my life นะครับ ก็จะบอกว่า ทั้งชีวิตของผมมันก็ มีแค่ งานมีแค่ challenge แล้วก็มีแค่เรื่องของ การเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมโชคดีนะ ผมใช้คำว่าผมโชคดีมากนะ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยต้องบังคับตัวเองให้อดทนทำอะไรก็ตาม ที่ต้องทำโดยหน้าที่ ที่ต้องทำโดยหน้าที่นะแล้วมีความจำเป็นต้องทำยังไม่เคยทำอย่างนั้นนะครับ ก็เรียกว่าผม lucky นะครับ แต่ผมรับประกันได้เลยว่าไม่ใช่วินัย คนมีวินัยเนี่ยคือไม่อยากทำแต่ก็ทำโอเคครับ ตอนนี้ผมก็สายแล้วนะครับ ผมขอตัวรีบกินเบเกิลวาซาบิหน่อยนะครับผม แล้วก็ผมจะรีบไปนะครับผม ครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ของผมนะครับที่ผมเรียกว่าเป็นวันสบายๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5โมงเย็นนะครับ ก็เรา3คนก็จะกินข้าวปล่อยไหล นั่งดูทีวีเล่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องเล่นต่อสู้กับแองเจิลคืนนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ป๋าเป็นไรคะ
ไหนจกจิ อะโจยนะ
ป๋าเป็นอะไร
ครับ ก็เลยบอกครับตัวนี้คนนี้ดุจริงนะครับ เห็นตัวเล็กๆนี้นะครับ ก็กลับมาที่เรื่องของการ balance ระหว่างชีวิตและการทำงาน work life balance work life integration จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมว่ามันต้องมีทั้งหมดอยู่3อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือว่าตัวต้นทุนตอนที่เราอยู่ตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปตะกี้นี้นะครับ บางทีงานบางอย่างเราก็ต้องทำนะครับ ต้องทำ ต่อให้ไม่ชอบนะครับ เพราะว่าเลือกไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นหน้าที่แล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ หรือว่ามีภาระ ที่ต้องดูแลนะครับ หน้าที่ต้องมาก่อนนะครับ ความชอบต้องมาที่หลังของผมแค่บังเอิญว่า ความชอบมีผลข้างเคียงนะครับ เป็นรายได้มาจุนเจือครอบครัวนะครับทำให้ผมได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ฉะนั้นคือผมเชื่อว่าในแต่ละช่วงอายุนะครับของคนเราเป้าหมายมันก็จะเปลี่ยนไป วันนี้อาจจะคิดแบบนี้ พรุ่งนี้อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ Work กับ Life เนี่ยผมมองว่ามันเป็น dynamic อยู่ตลอดเวลานะครับ ตราบใดที่ผมว่า เรารู้ว่า เราอยากจะไปไหน แล้วเรารู้ว่า ตอนนี้เราจะอยู่ยังไงนะครับไอ้เส้น เดินทางระหว่างตรงนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเรา เลือก balance ระหว่างงานส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ระหว่างการใช้ชีวิตส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าสองอย่างนี้มันเป็นอย่างเดียวกันแน่นอน เราก็จะไปถึงเส้นนั้นได้เร็วขึ้น ถ้ามันเป็นคนละอย่างกัน เราก็จะไปถึงเส้นนั้นได้ช้าลง แต่ในระหว่างทางเรามีความสุขมากขึ้น อันนี้ผมว่าแล้วแต่คนนานาจิตตังนะครับ ถ้าเราคิดถึงคำว่า life ในมุมมองของคนทั่วไปเนี่ย จริงๆเนี่ยมันคือการ rest มากกว่านะครับ การไปนอนดู Netflix การได้ไปเที่ยวในประเทศที่ตัวเองอยากไป การได้ช้อปปิ้งนะครับ เปย์ตัวเองฮิวใจหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนั้นมันเป็น rest นะครับ สิ่งหนึ่งที่เรามองข้ามไปไม่ได้ แล้วไม่มีคำว่าเร็วเกินไป มีแต่คำว่าสายเกินไปก็คือ health นะครับ คือเขาจะมีคำพูดที่ว่า health is wealth สุขภาพที่ดีคือความร่ำรวยนะครับ มีเพื่อนผมคนหนึ่งเคยสอนผมไว้ว่า health เปรียบเสมือนเลข1 wealth เปรียบเสมือนเลข0นะครับ ถ้าเราเอา wealth เงินทองนะครับมาก่อน health ชีวิตมันก็จะมีค่าศูนย์นำหน้าหนึ่งมันก็มีค่าแค่1นะครับ แต่ถ้าเราเอา health มาก่อน นะครับ สุขภาพมาก่อน แล้วค่อยตามด้วย wealth ชีวิตเราก็จะมีค่าที่จะเป็น10นะครับ เพราะว่าเราจัดลำดับความสำคัญถูกต้องนั่นเองนะครับ แน่นอนครับการที่เราจะได้ health มา มันก็ต้องแลกมากับอะไรบางอย่าง แลกมากับการเสียเวลา แลกมากับวินัย แลกมากับการทำหน้าที่อะไรบางอย่าง ฉะนั้นการออกกำลังกายนะครับ ถ้าเราไม่ชอบมันก็เป็นหน้าที่นะครับ ถ้าเราจะมีความสุขที่สุดนะครับ แน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นอยากที่จะคิดงานได้ดี อยากที่จะรู้สึกกระฉับกระเฉงนะครับ หรือว่าอยากที่จะใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่นะครับ ถ้า health มันไม่100%แล้วอะต่อให้อย่างอื่นนะครับ มันก็ไม่ร้อยนะครับ ถ้าวันนี้เรานอนติดเตียงอยู่ที่โรงพยาบาล แม้กระทั่งจะมี เงินมากมายแค่ไหน หรือมี ที่ที่เราอยากจะไปแค่ไหนนะครับ แต่ร่างกายมันไปไม่ได้นะครับ พวกนี้มันก็คงไม่มีความหมายนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้วันนี้ก็คือว่า ทั้ง work และ life นะครับ อยู่ที่หน้าที่นะครับ อยู่ที่หน้าที่นะ ถ้าเรามีหน้าที่ที่ต้องทำก็ต้องเอาหน้าที่มาก่อนนะครับ แต่ถ้าเราได้ทำหน้าที่นั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถจะไปใช้ ชีวิตหรือคำว่า life ใน definition ของแต่ละคนได้อย่างเต็มที่
ค่ะก็อย่างถ้าให้ยกตัวอย่างอย่างของเคสคุณแนนนี่เนี่ย จากที่เรารู้จักกันมาเนาะเป็น10ปีอะอย่างในช่วงประมาณสัก20กว่าๆเนาะช่วงปีแรกๆที่เรารู้จักกันมันก็ยังเป็นช่วงที่เราแบบ
อืม
เหมือนอยู่ในวัยหนุ่มสาวเนาะ
อืม
ความเขาเรียกอะไรอะก็ยังมีความแบบก่อร่างสร้างตัวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเรายังสนุกกับสิ่งที่เราทำคือช่วงนั้นช่วงปีแรกๆเราก็ถามว่ามีเที่ยวไหมเหมือนคนปกติเราก็มีเที่ยวนะเราก็ยังแบบ balance ชีวิตของเราแต่ว่าเราก็จะหนักไปทางทำงานมากกว่าก็คือแบบแทบจะแบบ24ชั่วโมงก็แบบอะแบบ
อืม
เวลาที่ไม่ได้ทำงานคือเวลานอนอะเอาจริงๆที่เหลือก็คือจะทำงานหมด
อืม อืม
ชีวิตเราก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยทำงานทำงานออกกำลังกายแค่นั้น อย่างมากก็เราก็ที่เราจะไปกันบ่อยๆ ก็คือสุดสัปดาห์เราก็จะไปดูหนังกันเนาะก็ถือว่าแบบ
อืม
คือมันเป็นการสร้าง balance ระหว่างความเป็นแฟน
อืม
มากกว่า พอหลังจากนั้นมาเนี่ย มันก็ชีวิตมันก็เริ่มแบบ settle มากขึ้น
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าคนเราแบบว่าบางทีเนาะเราเริ่มพอเราเริ่ม settle เรามีคนเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นพนักงาน คนขับรถหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ทำให้เราไม่ได้เสียเวลาไปกับตรงนั้นมาก เราก็มีเวลามากขึ้นพอเรามีเวลามากขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งเวลาของเราอะไป balance คุณแอนนี่ก็ไป balance อะไรได้มากขึ้น อย่างเช่นว่า ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ อย่างมีอยู่ช่วงปีแรกก็จะ ชอบคณิตศาสตร์ใช่ไหม
อืม
ก็จะเริ่มมีเริ่ม เอาคณิตศาสตร์แบบเวลาว่างก็อ่านคณิตศาสตร์คิดเลขคิดโจทย์เลขอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นปีหลังต่อมาก็จะเป็นเรื่องการเงิน
อืม
อย่างเงี้ยก็คือเราได้ทำในสิ่งที่เรารักเมื่อเรามีเวลาว่างมากขึ้น แต่ว่าตอนที่เรายังไม่มีเวลาว่างเราก็ไม่สามารถที่จะละทิ้งหน้าที่ของเราได้ถ้าเราอย่างที่คุณแอนนี่บอกถ้าเราใช้
อืม
ความชอบใช้ passion อย่างเดียวโดยที่ละทิ้งหน้าที่ของตัวเองมันก็ ไม่ได้แบบทำให้ สิ่งที่เราต้องการจะไปถึงเป้าหมายอะ มันจะไปได้ถึงตรงนั้นได้เร็ว หรือว่าจะไปได้สำเร็จ
อืม
ถ้าเรามัวแต่
อืม
แบบแวะแวะ ข้างทางมากเกินไปอะเนาะก็คือมันต้องมี
อืม
balance อะแล้วเราก็
อืม
หาจุดที่เหมาะสมของตัวเราเอง อันนี้ก็คืออย่างเป็นเคสที่ปุ้มเป็นคนใกล้ตัวแล้วก็มองคุณแดนนี่เนาะแล้วก็ด้วยความที่เราแบบ มันต้องมีความเข้าใจอะคือเข้าใจเขาเพราะว่าแบบ ถึงแม้ว่า เขาคือชีวิตของคุณแดนนี่อะทำงานอะก็จะแบบเหมือนเวลาไม่เหมือนคนอื่นอะก็คือต้องออนไลน์ 24 ชั่วโมง คือแบบปิดมือถือไม่ได้ ต้องแบบออนไลน์ตลอด บางทีอย่างเงี้ยเรานัดกันไว้แล้ว แต่คุณแดนนี่ติดมีนัดด่วนแทรกเข้ามาอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีความเข้าใจว่าโอเคมัน
อืม
ครั้งนี้มันไม่เป็นไรมัน fail ไปเดี๋ยวครั้งหน้าเอาใหม่อย่างเงี้ยก็คือแบบ
อืม
มันต้องมีความยืดหยุ่นเนาะมันเราจะไป
อืม
fix แบบ คนทำงานออฟฟิศไม่ได้ว่าแบบเออนัดกันแล้วทำไมไม่ได้ทำไมแบบ เพราะว่าเวลาเขามันไม่เหมือนกันกับเวลาเรา
การที่มีกิจการเป็นของตัวเองมันก็มี
มีข้อดีแล้วก็มีข้
ข้อเสียถูกไหมใช่ไหมเพราะว่าคือเวลาทำงานหรือความรับผิดชอบหรืออะไรก็ตามคือ
อเสียใช่
เราต้องเป็นที่พึ่งให้คนอื่นทุกคนแต่เราต้องไม่พึ่งใคร อันนี้คือนิยามของการเป็นเจ้าของกิจการเราต้องเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ทุกคนมีน้องมาปรึกษาต้องปรึกษาพร้อมได้ตลอด
ใช่ ใช่แล้วก็แบบยิ่งแบบพอ5ปีหลังเนาะเรามีเจ้าตัวน้อยเข้ามาอย่างเงี้ย
อืมครับ อืม อืม
เรื่องของเวลาก็ยิ่งสำคัญการ manage เวลาแล้วก็เหมือนเราเป็น
อืม
center ตรงกลางระหว่างลูกกับแฟนเนาะ
อืม อืม
มันก็ต้องมีคำว่า balance ให้ดีๆอะค่ะว่าแบบโอเคเวลานี้เวลาของลูกต้อง
อืม
match กับเวลาของพ่อเวลาของพ่อต้องไหลไปได้กับเวลาของลูก
อืม อืม
ความ balance เรามีได้แต่ว่าเราก็ต้องมีความยืดหยุ่นด้วยนะ
อืม
เออบางครั้งเราก็ต้องแบบ โอเคถอยหลังบ้าง แล้วก็เราโอเคจับมือทุกคนเดินไปด้วยกันข้างหน้าบ้าง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีแรกที่เรารู้จักกันหรือว่าจนกระทั่งวันเนี้ย เราทั้งสองคนก็จะต้องมีเวลาแบ่งเวลาให้กับตัวเองออกกำลังกาย
อืม
อย่างน้อยที่สุดเนาะเพราะว่ามันก็เป็น health ของเรา
ใช่ คือสุดท้ายนะครับผมก็อยากจะฝากในเรื่องของ อัตราส่วนของ life ต่อ suffer นะครับก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบนะครับ ต่ออัตราส่วนที่เราไม่ชอบนะคือหมายถึงว่าถ้าเราไม่ชอบอันนี้1หน่วยนะครับแล้วมันออกมามันได้สิ่งที่เราชอบ2หน่วยนะครับเราก็จะเรียกอันนี้ว่า อัตราผลตอบแทนจากความ suffer นะครับแน่นอนในชีวิตเนี่ยเราพยายามจะหาอัตราส่วนอะไรก็ได้ที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอัตราส่วนตรงนี้ไม่ใช่งานที่ทำต่อเงินที่ได้นะไม่ใช่นะผมยืนยันอีกทีนะมันคือ ต่อความทรมาน1หน่วยเราเรียกว่าความทรมานนะความไม่ชอบ1หน่วยนะครับแล้ว ผลที่ได้เนี่ยนะครับมันสูงนะครับเราต้องการหาค่าสูงสุดของตัวตรงนั้น แต่มันมีอยู่เงื่อนไขหนึ่งครับมันมีอยู่เงื่อนไขหนึ่ง บางทีนะครับเราเลือกไม่ได้ตอนนั้นคือข้อจำกัดครับเป็นข้อจำกัดต้นทุนชีวิต นะครับข้อจำกัดต้นทุนชีวิตเพราะเรามีหน้าที่ เรามีภรรยานะครับ เรามีลูกนะครับที่ต้องดูแลเรามีหนี้บ้านต้องผ่อนมีรถ นะครับอดทนไปก่อนเพื่อที่จะหาช่องทางสุดท้ายอยู่ที่ ผมว่ามันแทบจะเป็นเคส by เคสเฉพาะคน
เห็นไหม
by เฉพาะคนเลยนะครับผมเพราะว่า ภาระแต่ละคนไม่เท่ากัน นะครับดังนั้นคำว่า life แต่ละคนไม่เท่ากันมีหลายคนมากนะครับว่าเขายินดีทำงาน6วันต่ออาทิตย์เลยขอเพียงได้เห็น รอยยิ้มบนใบหน้าลูกวันอาทิตย์1วันได้พาไปเที่ยวเขาสุขที่สุดแล้วนะครับและบางคนเขาไม่มีลูกเลยนะครับ เขาไม่มีรายจ่ายที่ต้องดูแลเลยนะครับแต่เขากลับรู้สึก suffer ที่เขา ไม่ได้ทำอะไรบางอย่างที่เขาอยากทำ นะครับดังนั้นผมว่าแค่คำว่าความคาดหวังความพอใจของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับฉะนั้นจงหาความพอใจของตัวเองให้เจอมันไม่ได้อยู่ที่บุคคลภายนอกบอกหรอกเพราะว่าคนทุกคนเนี่ยนะครับ พูดจากพื้นฐานและประสบการณ์และข้อเท็จจริงที่แตกต่างกัน ประสบการณ์เฉพาะตัวเปรียบเสมือนภาษานะครับมีท่านเท่านั้นแหละและคนใกล้ชิดนะครับที่จะเข้าใจในความหมายของมัน ยังไงก็ตามนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับผม คือต้องดูแลร่างกายแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับแล้วถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกนะครับยังไง support ได้นะครับผมคุ้มค่าที่สุดครับสินค้าของ FITWHEY เป็นสินค้าที่ ROI สูงที่สุดนะครับ Return Investment เราลงทุนในผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับต่อหน่วยการลงทุนที่ลูกค้าจ่ายน้อยที่สุดครับแล้วก็ยืนยันคำเดิมครับเพราะ FITWHEY แม่ง
โคตรเถื่อน
โคตรเถื่อนครับ ครับ